สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งครับเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีนะครับ วันนี้จะพาพี่ๆมารับชมครับรถมือสองเข้าใหม่นะครับแล้วก็ปรับสภาพพร้อมใช้พร้อมตั้งขาย มีโปรแรงๆ มีราคาดีๆนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาหาผมได้โดยตรงครับเป็กครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์ติดต่อหาผมได้โดยตรง ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ มีโปรแรงมีราคาพิเศษมาให้พี่ๆเสมอนะครับ ใครทักมานะ เข้าเบอร์โทรนี้ ไอ ดี ไลน์นี้ให้โปรพิเศษกับพี่ๆนะครับ อย่างแน่นอนนะ ผมมีรถหนึ่งคันนะครับ รถสวยน่าใช้อยู่หนึ่งคันนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งมาจอดเมื่อวานนะครับ รถลูกค้าเอามา turn เมื่อวานนี้สภาพโคตรดีครับ ผมบอกเลยปียังใหม่อยู่ด้วยนะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด ครับ หนึ่งจุดสอง รุ่น E นะครับ Eco Car ประหยัดน้ำมันนะ ยี่สิบสาม โลลิตร ใครอยากได้รถที่ไซส์เล็กครับ เป็นตัว Minor Change นะ เป็นตัวเขาเรียกได้ว่าโฉมสุดท้ายของนิสสันมาร์ช ที่เอามาขายในประเทศไทยนะครับ คันนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวใครรอนะ ผมจะพาพี่ๆไปรับชมนะครับ ที่โซน service มีรถสวยเข้าใหม่ พวก Altis นะ พวกนิสสันอเมร่าอะไรแบบเนี้ยนะครับ เข้ามาเยอะเลย รวมถึงพวก ซี อาร์ วี ก็จะพาไปดูนะครับ แต่ก่อนอื่นขอพาดูคันนี้ก่อนนิสสันมาร์ชสีชมพูครับ บอกเลยว่าเป็นสีที่ใครชอบชอบเลยนะ ใครไม่ชอบคือไม่ชอบเลยนะ แต่ผมว่าคันนี้รถสวยครับ แล้วคุณดูนะ นี่นะ เป็นตัว Minor Change นะ กระจังหน้าจะได้เป็นลายนี้ ประหยัดน้ำมันนะ ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตร และคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ คลิปนี้นะครับ ผมขอปี สิบห้า ขึ้นไปอะนะครับ ทุกคัน ผมฟรีให้ รับประกันเครื่องเกียร์จากศูนย์บริการ หนึ่ง ปีเต็ม ย้ำนะ รับประกันเครื่องเกียร์จากศูนย์บริการ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน เช่นนิสสันมาร์ชคันนี้ราคาโคตรถูกครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีซ่อมศูนย์ ถ้ามันติดอะไรขึ้นมานะครับ เครื่องเกียร์นะครับ แอร์อะไรแบบนั้น คุณเข้าศูนย์บริการนะครับ ซ่อมฟรีนะครับ อ่า ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดอะนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ ซ่อมฟรีนะ ดูแลจากศูนย์บริการเข้าศูนย์นิสสันได้ทั่วไทยครับ อ่า ใครสนใจคันนี้ครับ นิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง อี ไมล์โคตรน้อย ไมล์ หกหมื่นสี่พัน นะครับ สีชมพู ไมล์ หกหมื่นสี่พัน รถสวย น่าใช้นะ กุญแจเป็นแบบรีโมทแล้วด้วยนะนี่ กุญแจเขานะครับ มีกุญแจแบบรีโมท กุญแจสำรองครบนะ มีสองดอกครับ คันนี้ใครอยากได้รีบจัดครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน รับประกันเครื่องเกียร์จากศูนย์บริการ หนึ่ง ปีเต็ม ถ้าคุณจะผ่อนนะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาท แต่ผมแนะนำคุณซื้อสดไปเลย หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าบาทเนี่ยนะครับ คุ้มครับ คันนี้สีชมพูนะ หนึ่งจุดแปด อี นะ เดี๋ยวมาเปิดข้างในดูดีกว่า นี่กระจังหน้าเนาะ อันนี้คือสภาพแรกรับนะ แล้วที่สำคัญ ไมล์แค่ หกหมื่น โลครับ ใครอยากได้รถ อีโคคาร์ไมล์น้อยนะ เป็นตัว Last Minor Change นะครับ Last Minor Change คือโฉมสุดท้ายอะก่อนที่เขาจะเลิกขายอะครับนะครับ คันนี้เลยเนี่ยเป็นแฮชแบ็กห้าประตูครับ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม โลลิตร และหาที่จอดง่าย มาเดี๋ยวเปิด ให้พี่ๆรับชมดีกว่านะกุญแจมีสองดอกนะคันนี้นะครับนี่โอ้โหเบาะยังสวยอยู่เลยคุณนะครับเบาะลายกราฟิกนะครับสีดำนะมีลายกราฟิกแบบนี้เบาะยังสวยอยู่สภาพดีครับอ่าแอร์ก็ใช้งานง่ายๆนะครับเป็นแบบหมุนแบบนี้เนาะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับนี่รถสวยน่าใช้ครับนิสสันมาร์ชนะไมล์หกหมื่นอุ้ยเขาติดจอให้แล้วอะนะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้พี่ให้พี่ๆดูดีกว่าโหคันแรกเนี่ยขอใช้เวลากับมันนานหน่อยนะผมว่าสภาพมันดีอะนะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดรถสวยครับน่าใช้นี่ไมล์หกหมื่นสี่ที่บอกไปนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับไมล์แค่หกหมื่นสี่นะครับแล้วเจ้าของเขาติดจอมาให้แล้วนะครับเจ้าของเขาติดจอมาให้แล้วแบบนี้เนาะนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ฟังเพลงผ่านบลูทูธนะครับได้เลยเวลาถอยก็มีกล้องนะมัวนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปเช็ดกล้องให้มีกล้องถอยอะไรต่างๆให้ครบนะครับรถสวยน่าใช้ครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน มีจอทัชสกรีนแบบนี้ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มครับใครสนใจคันนี้นะติดต่อเข้ามาครับศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ครับมามาดูข้างหลังกันนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงนะเบอร์ที่ให้ไว้แล้วถ้าไลน์มีแอดนำหน้าด้วยนะครับตรงนี้เราก็สามารถเออเขาเรียกว่าพับเบาะลงมาได้นะเป็นแบบแฮชแบ็กนะครับเป็นทรงแฮชแบ็กพับเบาะได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีเต็มใครสนใจคันนี้คุณรีบจัดได้เลยนะครับศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่มาครับดูคันต่อไปใช้เวลากับมันนานแล้วนะนิสสันมาร์ชคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เวลอสเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเป็นเขาเรียกได้ว่าเจ็ดที่นั่งนะครับไซส์มันคันมันใหญ่พอๆกับเนี่ยผมเทียบให้ดูเนาะเวลอสกับโคโรล่าคอสคันมันใหญ่พอกันเลยอะนะครับแต่คันนี้ได้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ครับ Dual วี วี ที ไอ เป็นแบบเจ็ดที่นั่งนะครับรถสวยน่าใช้รู้สึกคันนี้แค่ หกแสนหนึ่งหมื่น นะหกหนึ่งเก้านะฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้พี่หนึ่งปีเหมือนกัน หนึ่งจุดห้า Smart ครับอ่าปียี่สิบสองไมล์ห้าหมื่น หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวครับผ่อนประมาณ หมื่น กับอีก สามสี่ร้อย อ่ะนะครับผ่อน หมื่น เศษๆนะเผื่อใครสนใจเวลอสนะคันนี้รถสวยน่าใช้นะครับซื้อได้นะใครสนใจจัดได้จัดครับศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่นะครับมาดูโซนนี้นะครับมีเอ่อ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ราคาถูกครับ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ราคาถูกอยู่หลายคันเดี๋ยวพาไปดูถูกกว่าป้ายแดงครับ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นเอ่อ ซี อาร์ วี ครับ สองจุดสี่ อี แอล ขับสี่ด้วยนะนะครับสีดำขับสี่ครับไมล์แสนเก้าป้ายแดงประมาณล้านกว่าบาทนะล้านสี่ได้นะตอนออกมาใหม่ๆล้านสามล้านสี่นะครับตอนนี้ราคาเหลือแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน สามห้าเก้านะครับสามห้าเก้า อ่ะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะราคานี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะใครสนใจ ซี อาร์ วี สีดำขับสี่ครับคันนี้คุณจัดได้จัดคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนมาดูคันต่อไป ซี อาร์ วี เหมือนกัน สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน ครับคันนี้ไมล์แสนหกนะเป็นสองจุดอะไรเนี่ยเป็นขับสี่เหมือนกันผมจำได้นะคันนี้ สองจุดศูนย์ อี ขับสี่ ไมล์แสนหกครับสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันก็ผ่อนประมาณ แปดพัน เก้าพัน นะครับ แปดพัน กว่าบาทนะเบอร์ใครสนใจจัดได้จัดครับคันนี้รถสวยน่าใช้มาอีกหนึ่งคันที่อยากให้พี่ๆดูกันคันนี้คุณดูราคาดีๆนะผมให้โปรพิเศษนะจากราคาหน้าป้ายประมาณหกแสน อ่า หกแสนเก้าพัน นะราคาหน้าป้าย หกแสนเก้าพัน ผมให้คุณพิเศษ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน หันราคาลง สองหมื่นเก้าพัน ย้ำนะหันราคาลงให้พี่ๆ สองหมื่นเก้าพัน บาทเผื่อใครสนใจนะครับ Innova ครับ สองจุดแปด จี นะครับเจ็ดที่นั่งไซส์ใหญ่เครื่องดีเซลนะครับอึดๆถึกๆต้นๆคันนี้ไมล์แสนหกครับหันราคาลงจากหน้าป้าย สองหมื่นเก้าพัน บาทเผื่อใครสนใจนะครับคันนี้ผมปรับราคาลงให้สดๆร้อนๆนะครับสนใจคันนี้จัดได้จัดนะครับคุ้มค่าครับสีขาวเป็นรถบริษัทนะไม่ใช่รถบ้านมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์เจ็ดที่นั่งที่ต้องต้องเรียกได้เลยว่า เบาะนั่งจริงได้ทุกที่นั่งนะครับแล้วได้เป็นสายใหญ่แล้วเครื่องดีเซลครับมันทนนะมันทนนะครับใครสนใจจัดได้จัดครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับขออนุญาตเอากุญแจให้น้องเขานุกครับ เพื่อถ่าย อ่ะ ประมาณนี้นะครับเผื่อใครสนใจคันอื่นๆนะครับทักเข้ามาได้ครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง รถครอบครัวนะครับ เอส ยู วี โซนนี้มีเยอะนะครับมีประมาณอยู่สามสิบกว่าคันนะเผื่อพี่ๆท่านไหนชอบกันนะครับเดี๋ยวผมพาดูคันนี้คันนี้ก็น่าใช้นะครับสำหรับตัวเขาเรียกว่า ซี อาร์ วี อะเนาะนะครับสีบรอนซ์นะครับ ซี อาร์ วี สีบรอนซ์มี ซี อาร์ วี สีดำมีนะครับนี่สีขาวก็มีคันนี้รู้สึกว่าคันนี้จะทะเบียนสามตัวหรือเปล่าเดี๋ยวขอเช็คก่อน อ่าใช่ทะเบียนแปดสองสามครับคันนี้ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ สองจุดสี่ อี เอส นะครับปียี่สิบเอ็ดไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน นะครับไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน เผื่อใครสนใจนะครับสำหรับ ซี อาร์ วี นะครับมีซันรูฟนะเขาเรียกว่าเป็นตัวที่แบบตัวบนๆนะครับตัวเกือบเกือบท็อปนะครับมีซันรูฟให้นะรถสวยน่าใช้ไปครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆนะไปรับชมโซนเข้าใหม่ที่ฝ่าย service กันต่อครับมาครับมาต่อกันที่ฝ่าย service นะครับมีรถสวยน่าใช้เข้าใหม่อยู่หลายคันนะไม่ว่าจะเป็นพวก Civic นะเอ่อ Altis Camry เนี่ยครับเข้ามาเยอะเลยนะครับให้ดูคันแรกก่อนห้าสี่เก้าหนึ่งคันนี้เป็น สองจุดศูนย์ จี ครับปีสิบเก้าไมล์แสนหนึ่งเจ็ดสองเก้านะเมื่อใครสนใจคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ราคาหายไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับป้ายแดงล้านสี่กว่าตอนนี้ เจ็ดแสน ต้นๆผ่อนอยู่ หมื่นสองพัน นะสำหรับ Camry นะครับ Navara Cab อะไรแบบนี้ผมก็มีนะครับใครสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาได้นะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่คันนี้เอ่อ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะครับคันนี้สามสี่เก้าไมล์แสนสองนะเผื่อใครสนใจ Vios สีดำนะครับตัวมิดนะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน เพชรยนต์ก็มีสามสี่เก้านะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ฟรีดาวผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย ครับไมล์แสนสองปีสิบเก้าครับได้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะดูออ วี วี ที ไอ นะครับคันนี้รถสวยน่าใช้เอานี่ Mazda นะครับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปีสิบเจ็ดนะครับไมล์ เจ็ดหมื่น อ่าเป็นตัว สองจุดศูนย์ ด้วยนะนะครับเครื่อง สองพัน นะครับ Mazda เดี๋ยวผมขอดูสคบก่อนนะครับ สองจุดศูนย์ ซี นะครับ สาม แสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเจ็ด นะ ไมล์หลักหมื่นด้วยนะเผื่อใครสนใจครับ Mazda นะฮะ ซี เอ็กซ์ สาม นะครับมีให้แบบนี้นะแล้วก็คันนี้ครับ สี่เจ็ดสี่สี่ อ่าเป็นแคมรี่ครับ สองจุดห้า จี อันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะนะครับแล้วก็ไมล์ประมาณแสนหนึ่งนะเคยถ่ายเดี่ยวไปแล้วครับใครอยากรู้ไปดูเอานะครับในอีกช่องหนึ่งนะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่ง นะไมล์แสนหนึ่งนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ หมื่นสาม หมื่นสาม กว่าๆนะผ่อน หมื่นสาม กว่าๆครับสีออกแบบเทาน้ำตาลนะครับแล้วก็คันนี้ครับอ่าเผื่อใครสนใจนะครับ Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G นะคันนี้ปี สิบแปด ทะเบียน ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ ครับปีขอขอโทษครับพี่เขียวอ่ะคันนี้ปี สิบแปด ครับไมล์อยู่ประมาณแสนหนึ่งแสนหนึ่งนะคันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะไมล์แสนหนึ่งครับเป็นรถหน่วยงานครับมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะครับรถสวยน่าใช้ทะเบียน ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบแปด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย นะครับได้สีดำเท่ๆแบบนี้ไปไปดูกันต่อนะครับนี่มี Fortuner นะจอดอยู่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยนะ ที อาร์ ดี เปล่าเนี่ยนะครับ Fortuner ก็เพิ่งเข้านะเผื่อใครสนใจคันนี้คุณทักมาได้รู้สึกคันนี้จะเป็นปี สิบหก หรือเปล่า สิบห้า สิบหก อ่ะ นะหกแสนกว่าบาทนะครับเผื่อใครสนใจ Fortuner คุณทักมาได้นะคันนี้น่าจะหกแสนกว่าบาทนะครับไมล์มันเยอะหน่อยไมล์มัน สามแสนนะครับรถเทิร์นลูกค้านะนะครับใครสนใจจัดได้จัดนะคันนี้รถสวยน่าใช้อ้าวอีกหนึ่งคันคันนี้ครับโอ้โหน่าถ่ายเดี่ยวมากนะสำหรับ ตัวสีดำนะครับสีดำเป็น หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์แสนสาม ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับรถยนต์เข้าใหม่นะครับรอการปรับสภาพนะคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับรถสวยน่าใช้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดแปด สปอร์ตเนี่ยมันก็จะมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนเบาะหลังพับได้ภายในสีดำนะครับแล้วก็ได้แม็กลายพิเศษเป็นลาย สิบเจ็ด นิ้วแบบนี้นะครับเผื่อใครสนใจครับ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตคันนี้อีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับรถบริษัทครับรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ห้าเก้าเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพันหกร้อย ประมาณนี้อ่าไม่ถึงเออประมาณประมาณ เก้าพันหกร้อย นะฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันหกร้อย นะพี่เขาปลดล็อกเดี๋ยวเปิดภายในให้ดู นี่ภายในเป็นสีดำนะครับเป็นอัลติสโฉมแรกที่มีแอร์หลังครับอ่าเป็นแบบ ที เอ็น จี เอ นะโฉมแรกครับแพลตฟอร์มใหม่ของ Toyota นะมีแอร์ปรับดิจิตอลออโต้ครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนภายในสวยกริบครับพวกนี้รถสำนักงานนะมือเดียวปลดระวางไมล์แสนสามปียี่สิบเอ็ดปีค่อนข้างจะใหม่เลยรถแค่สามปีเองครับนี่ทะเบียน สองสองห้าสอง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ เก้าพันหกร้อย ฟรีดาวน์ขอเครดิตดีมาดูคันต่อไปคันนี้โอ้โหหล่อเหมือนกันนะครับหล่อเหมือนกันหล่อไม่แพ้ใครเจ็ดห้าแปดศูนย์ครับ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตเหมือนคันตะกี้เลยไมล์เท่ากันด้วยไมล์แสนสามทะเบียนเจ็ดห้าศูนย์แปดแต่คันนี้นะครับเลขไมล์มันจะเอ่อเอ่อเลขไมล์พอกันนะแต่ว่า ถ้าเป็นในส่วนของสีขาวราคาจะสูงกว่าหน่อยนะสีขาวคันนี้ราคาจะอยู่ห้าเก้าเเก้า ห้าเก้าเก้า ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ ห้าเก้าเก้า ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย ครับ คุณได้สีขาวนะ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะครับ สีขาวมุก นี่ สวยๆเลย ใครยังไม่อยากไปไฮบริดนะ มาเบนซินล้วนคันนี้ได้นะครับ สนใจจัดได้จัด มาครับ ดูคันต่อไป Civic Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สิบเก้า นะ อี แอล ปี สิบเก้า ทะเบียน เก้าสี่แปดหก นะครับ เก้าสี่แปดหก คันนี้ สีเทาดำหายากครับ ราคารู้สึก ไม่รู้สึกจะประมาณ เก้าหมื่น นะ ไม่น่าจะประมาณ เก้าหมื่น นะครับ แล้วก็ราคาจะอยู่ที่ เอ่อ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ห้าหกเก้า ก็ผ่อนประมาณสัก เก้าพัน กว่าๆเนาะ เก้าพัน ต้นๆนะครับ ผ่อน เก้าพัน ต้นๆ เผื่อใครสนใจครับ Civic อี แอล นะครับ อี แอล นะ แต่ว่าถ้าเป็นสีเทาเนี่ย ภายในรู้สึกจะเป็นสีครีมนะ แต่ได้เป็นตัว อี แอล แล้วครับ ฟังก์ชันครบนะครับ รถสวยน่าใช้นี่นะมี cruise control มีจอนะ จอมันจะใหญ่หน่อย อี แอล อ่ะนะครับ แต่เบาะจะได้เป็นสีนี้นะครับสำหรับถ้าภายนอกสีมันออกแบบโทนเข้มนะ ภายในมันจะสีอ่อนแบบนี้ ห้าหกเก้า ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน ครับ รถสวยน่าใช้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน Civic คันนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาเลยนะ อันนี้ไม่ใช่รถบ้านนะ เป็นรถสำนักงานครับ มือเดียวปลดระวางนะ ประวัติศูนย์นะครับ รถสวยน่าใช้แบบนี้ มีที่เพชรยนต์ครับ วันนี้พาพี่ๆดูรถเข้าใหม่กัน มีมาสด้าด้วยนี่มาสด้าสีแดงราคาไม่แน่ใจนะ เผื่อใครสนใจมาสด้าสีแดงเนี่ยผมมีทั้งแฮชแบ็กมีทั้งซีดานนะครับ มีหลายคันด้วยนะ มีอยู่ประมาณสักสามคันนะสีแดงนะครับ สนใจจัดได้จัดครับมาสด้าแดง มาครับคันต่อไปคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ไมล์สามหมื่นนะ ไมล์สามหมื่น Vios หนึ่งจุดห้า มิดครับ ปี สิบเก้า ไมล์สามหมื่นเจ็ดพันนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ หกพัน นะ ฟรีดาวผ่อนประมาณ หกพัน เอาคันนี้ถูกเลย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ ปี สิบเก้า หนึ่งจุดห้า Entry ครับ ไมล์ประมาณแสนสามนะครับ สามหนึ่งเก้า เขาผ่อน ห้าพัน กว่าบาทคุณ ผ่อนไม่ถึง ห้าพันห้าร้อย ห้าพันสี่ร้อย อะไรแบบเนี้ย ห้าพันสามร้อย นะครับ ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันห้าร้อย นะครับ ผ่อนถูกสำหรับคันนี้ เผื่อใครสนใจจัดได้จัดครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับ Vios Entry คันนี้นะครับ ราคาถูกนะครับ ราคาประหยัดเลยนะ คันนี้ตัวมิดแน่นอนนะครับ เห็นเห็นล้อราคาจอคบไม่มีนะครับ เดี๋ยวค่อยเออมาดูกันนะ ทะเบียน สามหนึ่งศูนย์นะครับ สเปคประมาณนี้มีเยอะครับ แคมรี่ก็มีเหมือนกันนะ คันนี้แคมรี่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานครับ เป็นตัวเอ่อ สองจุดศูนย์ จี นะครับ คันนี้ สองจุดศูนย์ จี ราคาประหยัด ไม่ไม่ไม่น้อย ไม่แปดหมื่นคันนี้ ไม่แปดหมื่นสี่นะครับ ไม่แปดหมื่นสี่ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ ได้สีขาวมุกครับ รถสวยน่าใช้ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน ปลายๆนะครับ ใครอยากได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ จัดได้จัดนะครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ มาครับ มาดูกันอีกคัน แนะนำคันนี้ Civic นะครับ มันมี E กับ อี แอล เข้ามานะ ห้าสองเก้า กับ ห้าหกเก้า หรือเปล่าจำไม่ได้ ห้าห้าเก้า ประมาณเนี้ยไม่ประมาณแสนหนึ่งนะ ถ้า อี แอล นะ อี แอล อ่ะ คันนี้ E นะครับ คันนี้ตัว E คันนี้รู้สึกห้าสองเก้า เองนะครับ ไม่ประมาณ เก้าหมื่น นะครับ ปี สิบเก้า นะ ไม่เก้าหมื่น หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะครับ แล้วก็มี อี แอล สีบอลแบบเนี้ยนะครับ ปีเดียวกัน แต่ไม่ไม่เยอะหมื่นโล ราคาจะ ห้าห้าเก้า อี แอล จะเป็นตัวท็อป E จะเป็นตัวกลางนะครับ ใครสนใจนะ ทักได้นะครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ วันนี้พาพี่ๆดูดูเยอะเลยนะ หวังว่าจะชอบกันนะครับ มาดูคันนี้กัน คันสุดท้าย เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สิบแปด สองจุดสี่ อี แอล เฮ้ย คันนี้ดีนะ ราคาถูกด้วยอ่ะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ เจ็ดสองเก้า ปี สิบแปด ครับ ไมล์แสนสาม อี แอล นะ นี่แค่ปลดล็อกนะ แค่ปลดล็อกไฟ daylight มันเด้งเลยนะครับ และแม็กก็เท่ๆนะ ปี สิบแปด ครับสำหรับ ซี อาร์ วี คันนี้ได้ไป คุณไม่ผิดหวังแน่นอน คุณดูเบาะเขาดิ นะ ภายในอย่างหรูครับ เจ็ดแสนสอง ครับ ปี สิบแปด ป้ายแดงรันห้านะครับ หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รถประมาณ ห้าหก ปีอะนะครับ ใครสนใจคันนี้จัดได้จัดนะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาด อัปเดตครับ รถสวยเข้าใหม่เยอะแยะมากมายแบบนี้ที่บริษัทเพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ